ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดาปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตามกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมกันนั้นก็คงเจริญกุศลให้กับตนเองแล้ว โดยการเข้าถึงสรณคม ซึ่งเป็นกุศลธรรมอันมีค่า นั้นหมายถึงว่าเราได้มอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัย เป็นความบริบูรณ์สูงสุดแล้วของการมีชีวิตในชาตินี้ ที่เรานั้นพร้อมจะศึกษาเพื่อประพฤติให้ถึงโลกุตตรธรรม คือพระนิพพานเป็นที่สุดนั่นเอง เพราะสรณคมทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ คือพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็ด้วยการแทงตลอดอริยสัจ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ พระธรรมก็คือโลกุตตรธรรมเก้าที่มีพระนิพพานด้วย หมู่พระอริยสงฆ์ก็เช่นกันค่ะ การที่จะเข้าถึงความเป็นหมู่พระอริยสงฆ์ได้นั้น ก็หมายถึงการแทงตลอดอริยสัจสี่ โดยการเจริญมรรคแปด เข้าถึงโลกุตตรมรรค มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ขณะนี้เรากำลังศึกษาในธาตุวิภังคสูตรกันอยู่ ซึ่งธาตุหกนั้น อันได้แก่มหาภูตรูปสี่ อากาศธาตุอีกหนึ่ง และวิญญาณธาตุอีกหนึ่งนั้น พระบรมศาสดาทรงขยายความเอาไว้ ให้เราได้รู้ว่าในธาตุหกนี้ หมายถึงข้อปฏิบัติที่เป็นส่วนเบื้องต้นของกุลบุตรหกประการ ข้อหนึ่งคือความสำรวมในศีล ข้อสองคือความคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหก ข้อสามความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ข้อสี่คือการประกอบเนืองเนือง ซึ่งธรรมะเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง ข้อห้าสัทธรรมเจ็ดประการ ข้อหกคือรูปฌานนะคะ นี้จากมัชฌิมานิกายอุปริปันธาต การที่ไม่พึงประมาทในปัญญานั้น ในที่นี้หมายถึงไม่พึงประมาทปัญญาในสมาธิและวิปัสสนา เพื่อแทงตลอดปัญญาในอรหัตผลนะคะ และในข้อที่ว่าพึงตามรักษาสัจจะในที่นี้หมายถึงรักษาสัจจะมาแต่ต้นเพื่อการทำปรมัตถสัจจะให้แจ้งคือพระนิพพาน แต่ต้องมีการศึกษาและเข้าใจ เบื้องต้นก่อนว่าสัจจะที่พระองค์ทรงแสดงนั้นมีสองอย่างใช่ไหมคะ คือสมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะ เช่นในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย พร้อมด้วยเหตุปัจจัยและเจริญวิปัสสนาสืบต่อจนแทงตลอดในเรื่องของมรรคผลนิพพานค่ะ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าไม่ใช่จู่ๆจะกระทำกิจได้โดยง่ายนะคะ ต้องมีการศึกษาอย่างเข้าใจและต่อเนื่องค่ะ ส่วนในแง่ของการเพิ่มพูนจาคะ หมายถึงเพิ่มพูนการสละกิเลสอย่างหยาบก่อน นั้นคือสละวัตถุกามทั้งหลายได้บ้าง ไม่ใช่ว่าวัตถุกามเหล่านั้นไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นวัตถุทานเลย กิเลสก็ยิ่งหยาบหนา ไม่สามารถที่จะออกจากความหยาบแห่งกิเลสภายในได้หรอกนะคะ เพราะไม่เข้าใจพระสัทธรรม การศึกษาจึงต้องรู้ว่าสิ่งที่ต้องสละที่สูงสุดก็คือกิเลสภายใน ต้องมีสัมมาทิฏฐิ สอดส่อง เข้าใจดูแล ว่าขณะนี้มีกิเลสเหล่าใดเกิดขึ้น มีอิสาตรณี ความพยาบาทเบียดเบียนทั้งหลาย ต้องฝึกให้รู้ชัดด้วยสัมมาทิฏฐิว่า ด้วยเหตุใดกระทำอย่างไร เพื่อให้กุศลเกิดขึ้น ทดแทนในส่วนที่อกุศลเหล่านี้จะเข้ามาครองในกาย ในวาจา และโดยเฉพาะในใจของเราค่ะ นั้นหมายถึงว่าต้องรู้โทษของอกุศล ซึ่งแน่นอนว่าอกุศลทั้งปวงเหล่านี้คลองและเป็นสิ่งที่คุ้นชินมาโดยตลอดในสังสารวัฏ แล้วจะออกจากอกุศลเหล่านี้ได้อย่างไร ในเมื่ออะไรอะไรก็เป็นเราทำทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นกุศลก็เราทำ เราให้ทาน เราสร้างเสนาสนะ เรารักษาศีล เราเจริญสมถะ มีแต่เราเราเรา กุศลจึงล้อมไปหมด แล้วจะไปไหนล่ะคะ ก็ดึงเข้าสู่วัฏฏะนั่นเอง เพราะมีความเห็นแต่ว่ามีแต่เราของเราเจริญกุศล จะออกจากสิ่งที่เป็นกุศลได้อย่างไร ในเมื่อกุศลก็เป็นส่วนของวัฏฏะใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะว่าสัมมาทิฏฐิคือความรู้ถูกเห็นถูกนั้น จึงต้องมีความเข้าใจในปรมัตถสัจจะ ใคร่ครวญพิจารณาฝึกฝนในการศึกษาและพิจารณาตามไปตลอดนะคะ เพราะขณะทำกุศลนั้น มันมีเราแทรกสอดอยู่ตรงไหนบ้างอย่างไร ต้องคอยรู้คอยสังเกตว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรานั้นมันไม่มีหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องเหลวไหล มันเป็นสิ่งที่ไม่มีจริง แม้แต่ปัจจัยที่ปรุงให้กุศลจิตเกิดนั้น ปรุงเสร็จก็ดับไป ไม่มีอะไรตั้งอยู่ ที่จะให้เราได้ยึดว่านั้นเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราค่ะ แล้วตัวปัจจัยยังไม่เที่ยงเห็นป่านนี้ ผลที่เกิดขึ้นจากปัจจัยเหล่านั้นจะเที่ยงแต่ที่ไหนคะ นี้คือสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจในรูปธรรมและนามธรรมอยู่สม่ำเสมอ เพราะสังขารธรรมทั้งปวงนั้นไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรยั่งยืน แล้วจะเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาได้อย่างไร จะเป็นของเราได้อย่างไรคะ ไม่ว่าจะทานกุศลศีลกุศลสมาธิกุศล หรือแม้แต่วิปัสสนากุศล พระบรมศาสดาจึงให้พิจารณาในเรื่องของวิปัสสนาว่า จิตดวงที่หนึ่งที่พิจารณานามรูปเหล่านั้นก็ดับไปแล้ว จิตดวงที่สองที่ไปพิจารณาจิตดวงที่หนึ่งก็ดับไป จิตดวงที่สามที่พิจารณาจิตดวงที่สองก็ดับไป ไปจนถึงสิบเอ็ดขั้นตอน เพื่อให้รู้ชัดว่าไม่มีเรา แม้แต่ในรูปธรรมหรือในนามธรรมทั้งสิ้นค่ะ เป็นเรื่องเหลวไหลที่ยกขึ้นมาและตั้งขึ้นมาด้วยอวิชชานั้นเอง เมื่อเราค่อยๆศึกษาไปจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะคะ แต่ถ้าไม่ทำไม่ศึกษาและไม่ปฏิบัติตาม ก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ ชีวิตเหลือน้อยเต็มที สังขารอันประกอบด้วยรูปนามขันธ์ห้าที่มีอยู่นั้นก็มีแต่ร่วงโรย หากไม่เร่งปรารภความเพียรในขณะนี้ ก็ต้องลำบากไปเบื้องหน้าค่ะ ส่วนในข้อที่สี่อุปัสมะ พึงศึกษาแต่ทางที่จะไปสู่ความสงบ คือพระนิพพานค่ะ พุทธบริษัทอย่างเรานั้นก็ต้องละไฟให้มากที่สุดคือไฟสามกองใช่ไหมคะ ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ซึ่งสามสิ่งนี้จะไม่เผชิญหน้ากับสัมมาทิฏฐิเลย เพราะฉะนั้นวิธีกำจัดก็ต้องใส่สัมมาทิฏฐิเข้าไปบ่อยๆค่ะ เพราะมันเกิดที่เดียวกันใช่ไหมคะ เมื่อเราใส่สิ่งดีเข้าไป สิ่งชั่วก็ไม่สามารถเกิดตามมาได้ ด้วยเหตุนี้การที่รู้ชัดในเรื่องของสัมมาทิฏฐิว่าควรพิจารณาอย่างไรในธรรมะต่างๆเหล่านั้น เพื่อไม่ให้อวิชชาเกิด และเมื่ออวิชชาไม่สามารถเกิดได้บ่อยๆ สัมมาทิฏฐิก็มีกำลังกล้า มิจฉาทิฏฐิก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้บ่อยๆ และตัณหาก็จะค่อยๆจางหายไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นฟังแล้วดูเหมือนง่ายมากเลยนะคะ แต่ไม่ง่ายอย่างที่พูดหรอกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความรักตนเองที่จะออกจากทุกข์ให้ได้ เราจึงต้องมาศึกษา และไม่ท้อใจไม่เบื่อหน่าย เพราะเรารู้ชัดว่าไม่มีทางอื่นจริงๆ ตอนนี้กำลังศึกษาในข้อที่สามร้อยสี่สิบแปด เรื่องธาตุหก พระบรมศาสดาได้ตรัสว่าเรากล่าวคำนี้ไว้ว่าบุรุษไม่พึงประมาทปัญญา พึงตามรักษาสัจจะ พึงเพิ่มพูนจาคะ พึงศึกษาแต่ทางสงบเท่านั้น เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น อธิฐานธรรมทั้งสี่นั้น เราต้องเข้าใจให้ชัดนะคะ ปัญญาจะต้องรู้ทั้งโลกียปัญญาและจนถึงที่สุด คือโลกุตตรปัญญาจึงจะเกิดขึ้น ส่วนสัจจะนั้นเราก็ต้องศึกษาให้เข้าใจทั้งสมมติสัจจะ และปรมัตถสัจจะค่ะ ส่วนจาคะก็ต้องรู้จักการสลัดกิเลสภายใน ไม่ว่าจะเป็นไปในกุศลเหล่าใดจะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราเพื่อเข้าถึงความสงบอันสูงสุดคืออุปสมะ ซึ่งเป็นการดับกิเลสทั้งสิ้นค่ะ แน่นอนว่าในการศึกษานั้นพระองค์ได้ตรัสต่อไปว่าบุรุษไม่พึงประมาทปัญญาเป็นอย่างไร คือธาตุหกประการนี้ได้แก่ หนึ่ง ปฐวีธาตุ สอง อาโปธาตุ สาม เตโชธาตุ สี่ วายโยธาตุ ห้า อากาศธาตุ หก วิญญาณธาตุ นั้นคือต้องมีปัญญาเข้าไปรู้ในเรื่องของธาตุเหล่านี้ที่เป็นธาตุหกค่ะ จะบอกว่าไม่ต้องรู้ได้ไหมคะ เมื่อพระองค์ตรัสว่าบุรุษไม่พึงประมาทปัญญาในธาตุหกประการนี้ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าไม่รู้แต่ฉันปรารถนาจะตรัสรู้เป็นพระโสดาบันไปจนถึงเป็นพระอรหันต์ ถูกต้องไหมคะ เมื่อเราฟังในวิภังคสูตรที่พระองค์แสดง เราจะเห็นได้ชัดว่าแนวทางที่ได้ศึกษาร่วมกันมาโดยตลอดนั้น จึงเป็นทางอันประเสริฐที่เราได้โอกาสดีประพฤติตามพระธรรมคำสอน ตามที่พระองค์ได้ทรงแสดงให้บุคคลในอดีตได้ แทงตลอดแล้วซึ่งความเป็นพระโสดาบันไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์จึงต้องรู้ด้วยสัมมาทิฏฐิว่านี้คือการศึกษาตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องดีใจกับตนเองบ้างเล็กน้อยแต่อย่าไปยึดมั่นว่านั่นเป็นเราที่ได้โอกาสอันประเสริฐนั้น ให้รู้ว่าด้วยอำนาจบุญที่ได้สั่งสมมานั่นแหละ จึงทำให้มีโอกาสศึกษาในทางอันประเสริฐและทางที่ถูกต้องตามคำสอนจริงๆ ในข้อ สามร้อยสี่สิบเก้า ปฐวีธาตุเป็นอย่างไร คือ ปฐวีธาตุภายในก็มี ปฐวีธาตุภายนอกก็มี ปฐวีธาตุภายในเป็นอย่างไร คือ อุปาทินกะรูป ภายในที่เป็นของเฉพาะตน เป็นของแข็งแข็ง เป็นของหยาบ ได้แก่ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกไต หัวใจตับพังผืดม้ามปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า หรืออุปาทินกะรูปภายในอื่นใด ที่เป็นของเฉพาะตน เป็นของแข็งแข็ง เป็นของหยาบ นี้เรียกว่าปฐวีธาตุภายใน ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ